สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมานำค่าใน MS Excel ไปใส่ใน CCTruss นะครับผมได้แหละครับ ไปที่โฟลเดอร์ CCTruss นะครับ แล้วก็ไปที่ตัว Excel ที่เป็น Input Data Form นะครับ กดแล้วก็กด Copy มานะครับ วางภายในโฟลเดอร์นี้นะครับ กด Paste พอได้ตัวนี้มาก็แก้ชื่อนะครับ ผมเป็น BB-1 นะครับหลังจากนั้นก็กดเข้าไปเพื่อที่จะใส่ค่าลงไปในนี้นะครับ จากในรูปที่ผมเตรียมมานะครับ ก็มี 15 โหนด แล้วก็มี Element 27 ครับ แล้วก็ Element 27 โอเค แล้วก็ x ค่า x กับค่า y ก็ที่ผมเขียนมาก็เริ่มจุดเริ่มที่ 0 0 พอมาเป็นโหนดที่ 2 ก็จะเป็นเริ่มที่ 2 0 เป็นที่ 3 ก็เริ่มจาก 4 เริ่ม x แกน x 4 แกน y 0 โหนดที่ 4 แกน x 6 แกน x 6 แกน y 0 แล้วไล่ไปเรื่อยๆนะ 0 0 2 0 4 0 6 0 8 0 9 เอ้ย 10 0 12 0 พอมาเป็นโหนดที่ 8 ก็เราจะเริ่มจากตรงนี้เป็นค่าสูเป็น x เป็น 0 y เป็น 3 y เป็น 3 เพราะว่าอันนี้เป็นระยะ 3 ที่โจทย์ให้มา แล้วก็โหนด 9 ถึง 15 ก็ไล่มาเลยนะ 0 3 3 3 5 3 7 3 9 3 0 3 12 3พอเขียนค่าครบแล้วครับ ก็มีค่าที่เป็นที่อยู่ที่ฐานตรงนี้ ก็มี hello กับhinge นะครับ hinge มี 2 แรง อยู่ที่โหนด 1 กด 1 1 แล้วก็อยู่ที่ ต่อไปก็จะเป็นโฟลเดอร์ก็จะอยู่ที่ node 7นะครับ ก็จะเป็น 0กับ1เพราะว่ามี1แรงนะครับ โอเค แล้วก็ใส่มุมที่กระทำนะครับใส่แรงที่กระทำก็มี500 1,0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 00แล้วก็500นะครับ ก็จะเริ่มจากที่ node 8นะครับ ลบ500 ลบ1,000 ลบ500ครับ แล้วก็มาที่ element นะครับ ก็จะดูจากของผม1เริ่มตรงนี้ ก็จะเริ่มจาก หัวไป จากหัวไปหางนะครับ ก็เริ่มที่ เริ่ม1จบ8 2ก็คือเริ่ม1จบ2 3เริ่ม2จบ3 4เริ่ม3จบ4ไล่ไปเรื่อยๆนะครับจนครบ27ตัว ก็เซตก็คือเป็น จะมี2กล่องครับ มี ถ้าเป็นเซต1ก็จะเป็นภายนอกก็จะเป็น ตัวที่ element ที่1 1 2 3 4 5 6 7แล้วก็ 20 21 22 23 25 26 27แต่ถ้าเป็นเซต2ก็จะเป็น8 9 10 11จนถึง20นะครับ 2ถึง 1 โอเค ประมาณนี้นะครับ แล้วก็มี2กรอบ เป็น2 R เป็น30แล้วก็ M บวก R เป็น 27บวก3แล้วก็จะเป็น30เหมือนกันโทษนะครับ R เป็น3รวมกัน แล้วก็ 2J ก็คือ2คูณ15ก็เป็น30เป็น คำนวณเป็นค่าคงที่เป็น stable นะครับ แล้วก็ค่า E KSC ที่ให้มาเป็น2ล้าน2ล้าน1แสนนะครับ ก็เป็น 2.1 E กำลัง6เหมือนกันครับ แล้วก็ที่ให้โจทย์มาให้มาเป็น200กับ100ก็ เติมเข้าไปในนี้ โอเค พอได้ค่าครบแล้วก็เช็คให้เรียบร้อยนะครับ แต่ว่าถ้ามีปัญหาในตัวโปรแกรม Truss เราก็กลับมาแก้ตรงนี้ได้นะครับ กดเซฟ ไปที่โปรแกรม Truss ครับแอมนำเสนอข้อมูลกดชื่อไฟล์ที่เราเซฟไว้นะ <coughs> นี่ก็จะเป็น จะคล้ายๆกับที่เราทำในตัวโปรแกรมนะครับ โทษครับเป็นตัวคล้ายๆกับที่เราทำด้วยมือนะครับ ก็จะเป็นค่าที่ผมกำหนดไว้ จะมี2ตรง3ตรง5ตรง6ตรงมี node แล้วก็ element ก็จะตรงค่ากับที่เขียนไว้นะครับ 3 4มาแล้วก็แรง คำนวณ ระยะทางถูกต้องเช็คให้เรียบร้อย 90 เมตร 7โอเค แล้วก็จากนั้นก็กด cal เพื่อเช็คว่ามีตรงไหนผิดไหม โอเคเรียบร้อยข้อมูลถูกต้องครับ ครับ